สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะลึกคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนและข่าวสารดีๆของประเทศไทยกันไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด คอนโดไทยสุดปัง ต่างชาติเหมาซื้อยกตึก ลงทุนปล่อยเช่าจีนพม่าไต้หวันช็อปสนั่น เป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่น่าจับตาไม่น้อยของวงการอสังหาริมทรัพย์ กับการลงทุนในรูปแบบใหม่ ในเมื่อการซื้อคอนโดมิเนียมไม่ได้เพื่อการอยู่อาศัยอย่างเดียวอีกต่อไปแล้ว จึงเป็นที่มานวัตกรรมการลงทุนอสังหาปล่อยเช่าหรือ Origin Investment Gen โฟร์ ที่บริษัท Origin Property จำกัดมหาชนสร้างขึ้นมาเพื่อตอบสนอง ตอบโจทย์นักลงทุนอสังหาทั้งชาวไทยและต่างชาติ สร้างผลตอบแทนรายได้ระยะยาว มีให้เลือกทั้งซื้อทีละห้อง ยกฟลอร์ และยกตึก สิริพงษ์ศรีสว่างวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารอสังหาริมทรัพย์ เพื่อการลงทุนบริษัท Origin Property จำกัดมหาชนหรือ โอ อาร์ ไอ กล่าวว่าการลงทุนอสังหาระยะยาว ถือเป็นการเลือกการลงทุนที่มั่นคง ความผันผวนต่ำ และเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยที่ผ่านมา เครือ Origin ได้พัฒนานวัตกรรมการลงทุนอสังหาออกมาอย่างต่อเนื่องภายใต้ Origin Investment Property Program เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของนักลงทุนที่สนใจการลงทุนระยะยาว แต่ไม่สะดวกหาผู้เช่าเอง ด้วยเปิดทางการลงทุนโครงการ Service Apartment ในเขตเมืองอาทิเช่นพร้อมพงษ์ ทองหล่อ พญาไท พร้อมบริการจัดหาผู้เช่าต่างชาติจากบริษัทข้ามชาติที่ลงทุนในประเทศไทย ล่าสุดเราได้เสริมทัพนวัตกรรมการลงทุนอย่างต่อเนื่องภายใต้ซีรีส์นี้ เปิดทางเลือกใหม่ๆให้แก่นักลงทุนในหลากหลายเซกเมนต์ งบประมาณและทำเล ด้วยโปรแกรมลงทุน สาม โปรแกรม สิริพงษ์เผยอีกว่าการลงทุนใน สาม โปรแกรมแยกออกมา หนึ่ง Origin Condo Investment การลงทุนระยะยาวได้ง่าย ไม่ต้องลงแรงในงบประมาณเริ่มต้น หนึ่งจุดแปดเก้า ล้านบาท ในทำเลแหล่งงานและใกล้สถาบันการศึกษาที่เช่น สายลวด ศรีอุดม เกษตรศรีราชา แคมปัส แคมปัส บางแสน ระยอง สอง Origin Resort Investment ยกระดับการลงทุนสู่ทำเลท่องเที่ยว รองรับการเติบโตของจำนวนนักท่องเที่ยว พร้อมระบบผลตอบแทนที่ครอบคลุมทั้งค่าเช่าแบบคงที่และค่าเช่าส่วนเพิ่มตามซีซั่นการท่องเที่ยว นำร่องในทำเลกระทู้ป่าตอง หาดบางเทา พัทยา ราคาเริ่มต้นที่ สองจุดหนึ่งเก้า ล้านบาท สาม Origin Apartment Investment ตอบโจทย์การลงทุนยกชั้น ยกตึก พร้อมผลตอบแทนในทำเลใกล้แหล่งชุมชนและนิคมอุตสาหกรรม อาทิเช่น บางนา บางปะกง เศรษฐบุตร เตรียมน้อม บางแค เป็นการสนับสนุนนักลงทุนที่ต้องการยกระดับเป็น เอส เอ็ม อี โดยเข้าไปร่วมมือและลดความเสี่ยงของการลงทุนสำหรับผู้สนใจทำอพาร์ตเมนต์ แต่ไม่เคยทำมาก่อน ล่าสุดที่เตรียมน้อมสเตชัน ที่นำมาทำโปรแกรม หนึ่ง อาคารกว่า สองร้อย ยูนิต มูลค่า เจ็ดร้อย ล้านบาท มีนักลงทุนจากจีนมีความสนใจจะซื้อยกตึกเพื่อลงทุนปล่อยเช่า เรานั้นร่วมกันกับบริษัท Passion Realtor จำกัด ในเครือบริษัท Primo Service Solution อำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ลงทุนทั้ง สาม โปรแกรม โดยจะทำหน้าที่บริหารสินทรัพย์ จัดหาผู้เช่าที่สอดคล้องกับความต้องการในทำเลต่างๆ อาทิเช่น ผู้ทำงานในนิคมอุตสาหกรรม นักศึกษา นักท่องเที่ยว โดยผู้ลงทุนไม่ต้องหาผู้เช่าเอง พร้อมทั้งการันตีผลตอบแทนในช่วงแรก เพื่อลดความเสี่ยงให้แก่ผู้ลงทุน ขณะที่สินทรัพย์หลายประเภทไม่ว่าจะเป็นหุ้นกองทุนรวม เงินตราต่างประเทศ ทองคำ มีความผันผวนมาก ในปัจจุบัน การลงทุนอสังหาระยะยาว จึงถือเป็นทางเลือกที่น่าสนใจ ในขณะนี้สิริพงษ์กล่าว ล่าสุดมีนักลงทุนชาวไต้หวันซื้อยกตึก โครงการโคบรัชดาพระรามเก้า มีจำนวน สองร้อย ยูนิต มูลค่า เจ็ดร้อย ล้านบาท เพื่อนำไปทำตลาดกลุ่มลูกค้าต่างชาติ ที่สนใจซื้ออยู่เองหรือปล่อยเช่า โดยเฉพาะลูกค้าจีน รวมถึงชาวไทยด้วย ซึ่งทำเลนี้ต่างชาติให้ความสนใจมาก เพราะใกล้กับสถานทูต ศูนย์การค้าและรถไฟฟ้า นอกจากนี้ยังกันโครงการโคบเกษตรศรีปทุม จำนวน สอง ฟลอร์ รวม สี่สิบสี่ ยูนิต ให้กับลูกค้าต่างชาติด้วย เพราะเป็นอีกทำเลที่ต่างชาติสนใจ โดยเฉพาะจีน เนื่องจากใกล้มหาวิทยาลัยเกริกและศรีปทุม ซึ่งมีนักศึกษาจีนเรียนอยู่จำนวนมาก ฝั่งกรมเชษฐ์วิพันธ์พงศ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท AssetWise จำกัดมหาชนหรือ เอ ดับเบิลยู เอช กล่าวว่า วันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้จะเปิดขายโครงการ Atmos Canvas ระยอง ติดศูนย์การค้าเซ็นทรัลระยอง เป็นคอนโด Low Rise จำนวน หกร้อยเจ็ดสิบสี่ ยูนิต มูลค่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ล้านบาท ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดสี่เก้า ล้านบาท เจาะกลุ่มลูกค้า คนทำงานในย่านนั้น ซื้ออยู่เองและลงทุนปล่อยเช่า นอกจากนี้จะจัดงานพบเอเจนต์กว่า หนึ่งร้อย ราย เปิดขายโครงการ The Little Mori หนึ่ง หาดบางเทา มูลค่าโครงการ สี่พันห้าร้อย ล้านบาท ราคาเริ่มต้น ห้าจุดเจ็ด ล้านบาท หรือเฉลี่ย หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดห้า แสนบาทต่อตารางเมตร ความคืบหน้าล่าสุด ฉางอัน ปักหมุดนิคม ดับเบิลยู เอช เอ ตั้งโรงงานผลิต อี วี ในไทย ฉางอัน ซื้อที่ดินในนิคมอุตสาหกรรม ดับเบิลยู เอช เอ ตั้งโรงงานผลิต อี วี และแบตเตอรี่ในไทย เป็นโรงงานแห่งแรกนอกประเทศจีน ลงทุน แปดพัน ล้านบาท รายงานข่าวจากบริษัท ดับเบิลยู เอช เอ Corporation จำกัดวงเล็บมหาชน หรือ ดับเบิลยู เอช เอ ระบุว่า ดับเบิลยู เอช เอ และบริษัทฉางอัน ออโต้เซาท์อีสต์ asia จำกัด มีกำหนดการแถลงข่าวความร่วมมือการลงทุนรถยนต์ ผลิต ยานยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี ในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบหก โดยการแถลงข่าวในครั้งนี้จะมีนางสาวจรีพร จารุกรสกุล ประธานคณะกรรมการบริหาร และประธานเจ้าหน้าที่บริษัทกลุ่มบริษัท ดับเบิลยู เอช เอ Corporation จำกัดมหาชน และนายเซินซิงหัว กรรมการผู้จัดการบริษัทฉางอัน ออโต้ เซาท์อีสต์ asia จำกัด และกรรมการผู้จัดการ และประธานบริษัทฉางอัน ออโต้ เซาท์อีสต์ asia ประเทศไทยจำกัด ทั้งนี้โรงงานแห่งนี้จะเป็นฐานการผลิตแห่งแรกของอาเซียน ซึ่งตอกย้ำความเชื่อมั่นในด้านพื้นที่นิคมอุตสาหกรรม ฐานการผลิตดันศักยภาพอุตสาหกรรมยานยนต์ บนทำเลขวานทอง สู่การก้าวสู่บทบาทใหม่ การเป็นผู้นำศูนย์กลาง อี วี โลก รายงานข่าวจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน หรือ บี โอ ไอ ระบุว่าการลงทุนตั้งโรงงานผลิต อี วี ดังกล่าวนี้มีมูลค่าการลงทุน แปดพันแปดร้อยหกสิบสอง ล้านบาท โดยนายนฤทธิ์ เทิดสถิรศักดิ์ เลขาธิการ บี โอ ไอ ได้มอบบัตรส่งเสริมให้นายจูหัวหลง ประธานบริษัทฉางอัน ออโตโมบิล จำกัด ณ กรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน สำหรับการตั้งโรงงานดังกล่าวนั้น จะผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย ทั้ง บี อี วี พี เอช อี วี อาร์ อี อี วี หรือ Range Extend อี วี และแบตเตอรี่ เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคในประเทศและการส่งออก โดยเป็นการลงทุนขนาดใหญ่นอกประเทศจีนเป็นแห่งแรก นอกจากนี้ในการประชุมของ บี โอ ไอ เมื่อ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อนุมัติให้การส่งเสริมโครงการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าแบบแบตเตอรี่ และรถยนต์ไฟฟ้าแบบผสมเสียบปลั๊กของบริษัทฉางอันออโตโมบิลจำกัด มูลค่าลงทุน แปดพันแปดร้อยหกสิบสอง ล้านบาท มีกำลังการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าแบบแบตเตอรี่หรือ บี อี วี ปีละ ห้าหมื่นแปดพัน คัน และรถยนต์ไฟฟ้าแบบผสมเสียบปลั๊กหรือ พี เอช อี วี ปีละ สามหมื่นหกพัน คัน ทั้งนี้เมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รัฐบาลจีนเห็นชอบให้ฉางอัน ยื่นขอรับการส่งเสริมการลงทุนจาก บี โอ ไอ โดยมีการลงทุนในเฟสแรกมูลค่า แปดพันแปดร้อย ล้านบาท เพื่อจัดตั้งฐานการผลิตรถยนต์พวงมาลัยขวา ทั้งประเภท บี อี วี พี เอช อี วี อาร์ อี อี วี กำลังการผลิตในระยะแรก หนึ่งแสน คันต่อปี สำหรับการลงทุนดังกล่าวนั้น เพื่อตอบสนองความต้องการรถยนต์ไฟฟ้าที่เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยจะจำหน่ายทั้งในประเทศและส่งออกไปยังกลุ่มอาเซียน รวมถึงออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ อังกฤษ แอฟริกาใต้ และตลาดอื่นๆ